ใหญ่มากค่ะดูดูดู
Deep in the shadows,
โอ้ยดูดูค่ะ
I know it's hard to put one foot in front of
อุ้ยใหญ่จัง โหโตมโหฬารค่ะ
เกิดมาบ่เคยเห็น
the other.
นะคะใหญ่
Ah,
มโหฬารมากค่ะ
far is the echo?
กองผักขายใครจะ ซื้อ
Where do we start?
เดี๋ยวจะช่วยตัดกันตัดแล้วนะคะ
You can learn.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนุ่นวันนี้มากับน้องนุ่นโหนี่เอ้ยมาเจออะไรมาดูเลยค่ะโอ้ยผักผักผักมาดูมาดูมาดู
ผักของ
น้องนุ่นจ้ะน้องจุนบอกน้องจุน
น้องจุน
น้องนุ่นบอกสวัสดีนะคะไปโอ้โหนี่นี่นี่โอ้โหเห็นไหมคะว่ามันเป็นอะไรอุ้ยผักกวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้งฝรั่งจะเอาไปแกงส้มกันนี่ดูอย่างสวยเลยพอดีไปหาช้อนกุ้งกันมาแล้วไม่ได้กุ้งนะคะก็เลยขับผ่านมาทางนี้โอ้ยอะไรจะฟินขนาดนี้ค่ะพี่น้องนี่ดูค่ะดูดูค่ะโอ้โหนู่นเดี๋ยวต้องไปดูตรงโน้นนะตรงโน้นงามมากไปไปดูตรงโน้นงาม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 หลายนี่ดูดูดูโอ้โหผักแกงส้มนะคะดูดูดูตรงโน้นก็มีโน้นฝั่งโน้นนะแต่ว่ามันใกล้ถนนเกินอันนั้นนะมันใกล้ถนนเกิน
สวัสดีค่ะ ต้นนั้นกำลังอวบเลย
เดี๋ยวต้องบอกไอ้คุณจอยกับมาดามนะคะต้องมาดู
สวยมากโหย
นี่เนี่ยต้นเอายังคะ
ดูสิคะสวยมากเลยค่ะเอาต้นไปปลูกบ้านได้ไหมคะ
นี่ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าต้องไปซื้อที่ดินเพิ่มนะ
อันนี้มันขึ้นเองเขาขุดดินแล้วมันก็ขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆ
อุ้ยตายแล้วเราจะทำไงได้หัวล่ะคะ
เอากรรไกรอ่ะไม่ได้เอาอะไรมาขุดเลย
เหรอ โอ้ไม่ได้มาค่ะ
อ้าว
แข็งมากค่ะ
อ้าว
โอ้แกงส้มอร่อยนะคะเนี่ย
โอ้โหอย่างอร่อยค่ะ
แกงส้มจะหอมเหมือนหัวไชเท้าบ้านเรา
ไม่ได้เอาอะไรมาขุดเขาขุดดินแล้วมันก็มากับเมล็ดมันคงมากับดินนะป่าเนาะ
ค่ะ
โอ้โหดู
อวบมากค่ะเอาไปแกงโอ้ย
นิ้วหนูก็ไม่ได้
มันไม่ได้หรอกค่ะดินแข็งค่ะไม่ได้หรอกค่ะโอ้ได้ผักแกงส้มดีใจ
ไปแกงส้ม
ต้นนี้ต้นเหลียงนะคะอันนี้พันธุ์เดียวกันไหมคะ
อันนี้ก็กินได้นะคะเนี่ยแต่มันแก่
โอ้ยมันหัวไชเท้าบ้านเราเลยค่ะดู
โอ้ยดูค่ะ
ดู
ดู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 โอ้ยสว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 ย
สิคะ เอาแก่ๆออกนะคะแล้วเราก็
ลอกออกนะคะ
เอาไปแกงส้มค่ะแกงส้มวันนี้ไม่สนคะน้านะคะ
คะน้าเอาด้วยนะคะต้องมีคะน้าด้วยนะคะเอาคะน้าไม่ใช่คะน้าอะไร
เดี๋ยวคะน้าเดี๋ยวฟางตุ้งด้วยโอ้ยผู้ไทยไม่แข็งแรงค่ะ
กวางตุ้ง ไทยไม่แข็งแรง
โอ้ยแกงส้มเนาะ
มันหลายแซ่บหลาย แกงส้มอ่ะ
กำลังอ่อนเลยค่ะ กำลังอ่อนเลยค่ะ เจอเหยื่อแล้วค่ะ
ระวังโทรศัพท์นะคะ
เจอเหยื่อ
โทรศัพท์นะคะนั่นน่ะ
อยู่ไหนคะโอ้ย
เนี่ยมาใส่ในตะกร้าหนูไหมมา
เออ ใช่ ขึ้นได้ลงไม่ได้อะไรเอ่ย
ลิงตาเสือ มันงามมากจ้ะโหมันงาม มันคืองามหลาย
ผักขมก็มีนะคะ คามิลาที่สวยงามมากค่ะ
นี่ค่ะนี่คำบัลลัติ
คามิลาที่
นี่เป็นอะไรนะ
โอ
ชาที่ไปทำชานะคะเนี่ย
้ย ค่ะ สวยงาม
ชามันดอกเก๊กฮวยอ่ะ
นี่ไงคะผักกระแยง
เออนั่นน่ะ ตรงนู้นขยงเต็มเลยนะ
แต่บ่เหม็นแต่บ่เอ้ยแต่บ่
มันเหมือนขยงมากเลยอะดู
เหมือน
เหมือนมากจ้ะ
ไม่หอมเลย
แต่มันไม่มีกลิ่นหอมแค่นั้นเองนะ เนี่ยเหมือนขยงดูดิ ต่อเก็บต่อ
แรง
อีสานบ้านค่อยดินแยกแตกละแหงดู
โอ้ยห้วยห้วย
นี่โทรศัพท์นี่กวน
โอ้ยไม่ได้เห็นนาน
แห้งนะแห้งจริงๆเลยดู แห้งมาก
แรง แรงมากเลย แต่ก็ต้องเอาอาวุธก่อนนะคะ
มันไม่มีกลิ่น
ห้วยห้วย
อันนี้เหมือนคะน้าเลยเนาะ
ถุงมือก็ไม่ได้เอามา
นี่ อันนี้เหมือนคะน้าเลยค่ะ
คะน้าชัดๆไม่ได้เอาถุงมือมา
คะน้าไหม ถุง
สนแล้วคะน้า
เอาดิ เอาด้วยนี่คะน้า
เอาละครับโอ้ยตายแล้วเจอหัวแล้วก้า
นี่ค่ะ นี่หัวแกงส้มอร่อยนะคะพี่น้อง หัวมันน่ะเห็นไหม มันเหมือนหัวประกาศไชเท้าเลยอะ
นี่อะไรนะมันร้องตองแตง
เห็นป่ะคะนี่
มันมี โอ้ยหัวนี้สวยค่ะ
กลัวหนอนใช่ไหมคะว้ายหนอน
ไหนล่ะคะ
ไหนละกาละกามาลากา
มาจากเขมรนู่นจากอย่างวะเฮ้ย
กันไกลนี่ก็จะเอาอีกอย่างมา
นี่แหละดีแล้วค่ะ
เลย
เนี่ยแกงได้เนี่ยอ่อนแซ่บ
สวยมากเลย เออโหเจออีกแล้วฮะ นี่คณะชัดๆแมวเหรอคณะเนี่ย
คะน้าบสนค่ะ
ป้าเอวันตัดไอ้ใบไม่ดีให้หนูออกให้หนูหน่อยได้ปะ
ไปดูต้น อู้ดูแตกกอ
เอาแต่ใบดิ เอาแต่ใบสวยๆไป
แตกกอ
โอ้โหคณะไอ้กรรไกรเขาดีจริงๆ
ของก็ดีบอกแล้วทำไม เอาต้นบ่สวย
เราก็เอาใส่กางเกง
โอ้ยค่อยได้ผักแกงส้ม
ใส่กางเกงใส่ตะกร้าเราไปก่อนนะคะ
ค่อยบ่มักคะน้า
เราต้องบอกไอ้มาดามกับ
ก็
มาดามเห็ดกับหญิงจอยนะคะ
เดี๋ยวส่งหน่วยกู้ภัยตรวจดูก่อนค่ะ
ผมก็กล้วยกู้ภัยไปตรวจก่อน
ดูสวยใช่
เอาค่ะเอา
ดูสวย
เดี๋ยวเอาค่ะ
อีกผักอีกนี้นะมันก็ไปกินไม่ได้นะ
ตุ้งมันแก่แก่แล้วเนาะ
โอ้ยนี่ดอกแกงส้มคงจะแซ่บนะลุ้นจะขม แข็ง ออกนี่
เนี่ยนะ
แข็งโอ้ยขนาด
มันต้องดึงอย่างนี้นะ ไป
ตอนนี้หนอนดูกอนี้
ตอนนี้ก็สวยนะบ้านนะ
สวย
เนี่ย
โอ้บ่เห็น วันนี้ไม่เอาถุงมือมาค่อยจะเจ็บมือ วันนี้
อย่าทำเดี๋ยว
สติสัมปชัญญะไม่ดีไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ค่อยเราจะไปปลูกเนาะ ปลูกให้มัน เก็บใบกิน
นั่นแหละ
เรื่อยๆมันแซ่บหัวเนี่ยแซ่บ ดูต้นนั้นดิ
ต้นนั้นเหรอคะ
โอ้ทำไมเนาะคุณมือเองเห็นใจ
ดีค่ะ
เปิดค่ะดูค่ะผักค่ะ
ใจค่ะ
ผักเต็มเลยค่ะ
ใจ
ไปทำอะไรกันไปทำอะไรกันที่ไหนอ่ะ
เก็บผักมาทำคลิปเลยสิคะนี่ ไปเดี๋ยวหนูช่วย
ไปกับน้องแพทดิ
บอพี่เขาพี่ที่ไปแพทเจอนี่ค่ะอยู่ตรงนี้เองดูเต็มเลยคณะกวาง
ที่ไหน
ตุ้งเนี่ย พี่ว่าไม่ไกลจากบ้านน้องจอยพี่ไปเก็บพี่ไปเอาไอ้นี่กันมาไปเลยนะไปช้อนกุ้งแล้วมันไม่ได้กุ้ง
กุ้ง แล้วก็เจอผักค่ะ
แล้วก็มาเจอผักนี่หูยงาม มันขึ้น
ที่ไหนอะผักอะ
พี่ว่ามันอยู่ไม่ไกลจากบ้านน้องจอยนะมันเป็นเส้นเนี้ยเส้นไปไวเลอร์กับไอ้นี่ไวเลอร์กับไอ้ฮอสันอะ
มันชื่อหยัง
เดี๋ยวพี่ส่งลง
ไอ้เนี่ยเหรอไอ้ใบละไวนี่เหรอ
เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้ว่ามันอยู่ตรงไหนพี่ว่าไม่ไกล นะแป๊บหนึ่ง
ดู ป้าย
ถ้าไม่ไกลออกมาเก็บเลย
จ้ะ
ต้มจับฉ่ายถ้าจะแซ่บนะคะ
จ้ะ
ดีนะได้ถุงอีเคียมานะคะ ไม่ลืมบอกน้องจอยหาถุงดำมาเผื่อ
เดี๋ยวถ้ามาจะเอาถุงดำมา
เจอ location ยังคะ
อุ้ยป้าเอ๋นี่หล่นละสวยด้วยเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวหนูหยุดวิดีโอก่อน ดูค่ะพี่น้องเพื่อนๆ ดูค่ะ นี่กวางตุ้งนะคะเนี่ยกวางตุ้งฝรั่งมันเหมือนคะน้ามากเลย เดี๋ยวจะเก็บนะคะนี่
เจอ
เดี๋ยวจะเก็บค่ะ
โหสวย
โอ้นี่สวยมาก
ต้องรีบนะคะคุณหนอนมา
หนอนมา
โอ้ยตอนนี้ต้องเอากลับบ้านนะคะ
กำมะละกา
แกงส้ม
ใช่ค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวก็จะถอนออกบ่
ได้ปะคะ ได้ไหมคะ ได้
สุดยอดสุดยอด ก้านมันก็แกงแซ่บเด้อ ค่อยจะต้มจับฉ่ายเด้อ
เดี๋ยวหนูค่อยเก็บทีหลัง นี่นะคะ น้องนุ่นเราเก็บอยู่นะคะ
โอ้แก่แท้ ก้านนี่ก้านอ่อนๆห้วย
ห้วย
แย่งกระหนอนเด้อ
จับถุงให้นะคะ
แย่งกระหนอน
อันนี้เราเอาไปแกงส้มเหรอ
เอาไปผัดไฟแดงอันนี้ไม่ใช่ผักแกงส้มนะจ๊ะ
ผัดเหรอ โอ้อันนี้มันเป็นผักโอ้โหสวยสวยนี่ดูเนี่ยโอ้โหนี่สวย
จอยมาแบบคะ
ยังไม่ได้นี่เลยคุยกันอยู่ เราต้องลงไป
ห้วยดูหนอนเว้ยขนลุกอ่ะ
ขนลุกก้า
ห้วยมึง
นี่นะคะเราก็ต้องตัดเลยนะคะนี่
อวบมากค่ะไม่ต้องปลูกไม่ต้องรดน้ำนะคะ
เออนี่สวยสวย จับได้มือเดียว
ดู โอ้นี่ค่ะ อวบไหม
ตรงนี้ดีไม่ใกล้ถนนเนาะเอ้ยไม่ใกล้ถนน จะบอกว่าไม่ใกล้ถนน
เก็บไปเก็บมาได้แค่นี้ละค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เก็บไปเก็บมา
แต่ตะกร้านะคะ เอาไปทำขนมราดหน้าโอ้ย
สไลเดอร์สไลด์แมน
สไลเดอร์อีกแล้วค่ะ
ดูกอ
เออสวย
สวยมาก
สวยมาก
สวยค่ะ
เนี่ย ยังไม่ได้ตัด เอามันกองไว้ก่อนค่ะ
ฟันด
รักีน่าชัง
กินตะก้าน
วันนี้เราไม่ได้น้ำลำไยเราก็เลย เงียบ กริบ
เฮ้ยเจอผัก
เราก็เลย เห็นไหมคะสวยป่ะนี่
โอ้ยเจอผักแกงส้มต้นมาได้
สวยมากเลยค่ะนี่ กำลังจะถอนนะนี่ นี่ป้าโอ้โหนั่นน่ะ
ดูผักแกงส้ม
โอ้ยผักแกงส้มนู่น นู่นนู่นนู่นโอ้ย
จะลองจับไฉดูดิ
หัวนะคะ
จะลองจับไฉ
จับชงจับชัย
เนี่ยโอ้ยอด
โหไม่มานะเสียใจแย่เลยนะคะคุณป้าขาคุณอะไรนะคุณนุ่น
กำลัง ยอดกำลังอ่อนๆ
ของธรรมชาติเนี่ย แซ่บหลาย
จะอดใจไว้บ่เนาะ เดี๋ยวจะตัดยอดอ่อนให้ชม
ตัดทอดออกให้ชมนะคะ
อันนี้นะ ผัด จับฉ่ายนะ ทางก้านยาวๆเนาะโอ้ยเจอแบบนี้นะ
เนาะ โอ้แต่แกงส้มชอบมากเลยเนี่ยเนาะ
ดูอวบเชียว
ดู โอ้โหดูดิ อบอันอบอัน
อวบเหมือนคนตัดยังไงคะ
<laughs> อวบมันคนตัดนะคะ
เฮ้ยเอาลงข้างล่างล่างหน่อยนะครับจะได้เก็บง่ายครับพี่
จ้ะ เอาเดินโยนเลยครับ
โยน โอ้ยอวบเหลือเกิน ดูเป็นกอเชียว
โอ้ย อวบมาก
เป็นกอเชียว
โยนอันนี้ก่อน ใบไม่อร่อยนะคะเอาตะกร้านะคะ
ใบ
ก็จะเอาแต่กันก้าน เดี๋ยวลงไป
ลงกรุณาลงเนิน
สุดท้ายก็เอาออฟฉันได้นะคะ
ก็สวยเชียว
นี่ค่ะ
ก็เท่ากระด้ง
ลงเข้ากระด้ง ไม่ว่าจะเจอต้องจะดีมันไม่พอ
เก็บไปเก็บมานี่ โอ้ย หนวนหนวน
หวน
เฮ้ยนี่แกงอะไรคะแกงส้มมือแกงเผ็ด อ๋อผัดน้ำมันหอย
อันนี้ ตั้งแต่สวย แต่นี่ไงแกงส้ม มันเหมือนลูกไอ้นี่ไอ้ต้นรับเลยเนาะ ป้าเนาะ ต้นที่แกงส้มนั่นแหละแต่นี้มันแก่ไง
แต่ว่ามันเป็นไอ้นั่นดูที่ลำต้นมันเหมือนมากเลยนะ
จ้ะ
ดูที่มีหัวด้วยนะ
ไปอีก
ไหนถ้าพี่มาใกล้ๆหนูพี่จะรู้ ว่าหนูแซ่บ
พี่อย่าดูถูกนะพี่หนูเอ้ยพี่อย่าดูถูกนะพี่
ไว้ขวดจอง
อย่าดูถูกนะคะ
พี่จะรู้ว่าหนูแซ่บ
ดีนะเราจอดรถไว้นั่น คุณนุ่นเราก็ยังเก็บอยู่นะคะ
โอ้
เราก็ยังเก็บอยู่ค่ะ
ปลูก บ้านเรา ปลูกบ้านเรานะคะ
นี่ค่ะ ยังเก็บอยู่ค่ะยังเก็บอยู่
นี่งัด งัดงัดงัด
ม้วนม้วนม้วน แล้วเราก็เก็บใส่ถุงกัน เก็บใส่ถุงกันนะคะ
แต่ตรงนู้นดีกว่างามดี
ไป
ตรงนี้บ่แซ่บ นี่ที่หาที่ปลูกก็เจอบ้ายอ พ่อนี่
เดี๋ยวปิดจะถอนไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะถอนไว้ก่อนอ๋อนี่ เห็นไหมคะเนี่ย ถอนวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย สับสับสับทีเดียว รอกันไกลก่อนนะคะ รอกันไกลก่อนค่ะ นี่ มันต้องดึงอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่า เอา ก้านไปกินเนาะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยเขาไม่ได้ปลูกนะคะมันขึ้นเองนะคะเนี่ยมันขึ้นเขาไม่ได้ปลูกนะคะมันขึ้นเองนะคะเพราะว่า เขาก็มาเอาขุดดินเนาะแล้วก็ถมดิน ทีเนี้ยมันก็ติดมากับดินเนาะพวกเมล็ดพวกอะไร นี่มันก็ได้ฝน ได้ฝนมันก็ขึ้นนะสินี่ อร่อยมากด้วยเนี่ย ถอนงี้แหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกต่อด้วยเนาะ นี่ค่ะ เราก็ไปปลูกได้ น้องจอยวัตมา น้องจอยวัตมายังไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะดูเห็นไหมคะเนี่ย อุ้ยนี่เหมือนถอนยาก นี่ค่ะ อุ้ยแต่ไปตรงนั้นยิ่งงามค่ะ งามแท้งามว่า งามหลาย ระวังรวมไว้กันก่อน นะคะนี่ รวมกันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นู้นฝั่งตรงนู้นก็มีอีกนะ ตรงนู้นนะเยอะแต่ว่า มันน้องเขาว่ามันใกล้ถนนเกินนะคะ ก็เลยไม่ไปเอากัน มันใกล้ถนนเกินนะคะนี่ ตรงนี้ต้นใหญ่มาก โหนี่ค่ะดูดูดู นี่ ต้นใหญ่มาก มาให้น้องนุ่นมาตัด เราก็เด็ดมาให้เขาก่อนนะคะ นู่นน้องนุ่นอยู่นู่น เด็ดมาให้เขาก่อน เด็ดให้เขาเหรอแล้วเขาก็ตัดเขามีกรรไกรนะคะเขามีกรรไกรค่ะ นี่ ค่ะ โถเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยว เขาก็ต้องเอาทิ้งหมดแล้ว ไม่ได้กินแล้วค่ะ จะมานั่งตัดทีหลัง กองไว้ก่อนนี่ค่ะดู โอ้นี่ โอ้โห